อยู่ไหนบุ
มีน้ำเดือดแล้ว
ฝั่งนู้น
ปลาตะพูนปั้งไม่เสร็จไอ้นี่ไม่เสร็จเลย
ไม่เป็นไร
ตีไปกัน เอาไข่เทไปนี่ ไข่ลวกไข่ก่อนเดี๋ยวหมี่คาว
ต้มมาได้เลย งั้นลวกก็ลวกได้ลวกเลย
ช้อนขึ้นมาหน่อย ก็ปลามันคนละชนิดกันอ่ะกูหมิ่นคาว
ไปได้ปลาประเภทเดียวกัน
กูไม่เคยเห็นปลาตัวนี้
ก็ปลาไอ้ตัวที่บอกหูหนูกิ๊กน่ากินไว้ที่บอกโล39 9 บาทมึงจะเอาไหมในที่บอกกบมีขายแน่ที่ตลาดไทยอ่ะ
อ๋อ กับข้าวมาแล้วจ้ะกับข้าว วันนี้นำเสนอในเมนูต้มปลาตะเพียนนะครับ
ไลฟ์สดดิไลฟ์สดดิไลฟ์สดดิ
ก็ไลฟ์สดอยู่
นี่ไงไลฟ์สดอยู่
อ้าวเหรอ นินทาใครไม่ได้กูไม่รู้ตัวเลย วันนี้เรามี วุ้นเส้นอะไรวะ ปลาหมึกยัดไส้วุ้นเส้นนึ่ง
ปลาหมึกยัดไส้
น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วต้มยำปลาตะเพียน แล้วส้มตำ
ส้มตำปูปลาร้าแล้วก็
ปูปลาร้ายั่วๆลา
ตำไทยลาบหมู
บหมู
ลืมซื้อน้ำหมูมาอีก
แต่ไม่ต้องหรอก
ตับก็ไม่มี
แต่วุ้นเส้นอีกเปล่า ไอ้หมดอีก ผู้วางไว้เลยอะช่วยยัดปะ
ตอนนี้กำลังบั้งปลาตะเพียนอยู่นะครับ เพราะว่าปลาตะเพียนเป็นปลาที่ก้างเยอะมากนะครับแล้วก็ ถ้าคนกินไม่เป็นก็จะต้องติดคอ ในช่วงนี้ ยุคนี้ด้วยหมอไม่ค่อยเปิดคลินิกนะครับ เพราะว่าโควิดมันก็กำลังระบาดเอาชูรสเทใส่กระปุกเลยก็ได้หนู เพิ่งจะมาถึงพัทยานะครับ
นี่ผงชูรส
ผงชูรสดีเธอ
ผงชูรส
แน่ใจ
แน่ใจ
หาเดียวน้ำตาล
เกลือสิ หนักมากเกลือ
หนักเลยเกลือผงชูรสผงชูรสผงชูรสเหรอ
เค็มปีไหม ไข่แบบจุกๆนะครับนี่ ไข่แบบยั่วๆจ้า ทำเยอะเชียว
เจ๊พี่
เลี้ยงลูกสาวเหรอเปล่าจ้า
ขอ สไลด์ล้างจานกับ แป้งฟองน้ำ
อยากได้เปล่า มึงก็ไปหยิบให้เขา
นะ หืม นั่นไง
เจ๊ เจ๊
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมานำเสนออาหารเมนูแบบโบราณโบราณนิดนึงนะครับ คนอร์ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ เครื่องปรุง ตามสไตล์ลูกกบเสียงหวานนะครับ สวัสดีคุณแม่น้องออมสินด้วยนะครับ
อืม
ใช้เกลือหน่อยนึง
บ้างข้างบ้าง
มึงเอามีดมาบ้างอ่ะบี เนี่ย
ของคนทางมาเมื่อเจม มาวิ่งไปกินนะคะ
มีไข่ด้วย
เออก็ดีแล้วมีไข่ยัดไว้ไข่ กบบ้างเราซื้อมาให้มีทุกคน
โลหนึ่ง
โลเท่าไหร่
100 200
มีไข่ด้วย
อ้าวเหรอ
อืม
ไหนอะมีด
นั่นแหละมีดอ่ะ
ก็ถือว่าไม่แพงนะ
ปลาหมึกมาสดมากเลยเออมาไหนก็ได้อันนึง
เนี่ยเหรอ
ไม่ มันไม่ได้สดหรอกมาใส่สารเนี่ย
อะไรกัน บ้างั้นอยู่เนี่ยเลยจะใส่สารอะไร
ปลาหมึกอ้วน ทำไมกูแบบร้อนมาก
ต้มปลาเทียนจะใส่มะขามเปียกหรือจะใส่มะนาวผสมด้วยเหรอ
ต้องใส่ มะขามเปียกผสม
วุ้นเส้นไม่น่าเอา
ก็ไม่มีหรอกชอบดี วุ้นเส้นก็มาใส่นี่มาเขาพี่วุ้นซี่กันนะหมูกระทะ
สวัสดีทุกคนนะครับมาทานข้าวด้วยกันได้ หลังจากกลับมาจากหาหมอนะครับ เราก็ มาทำอาหารทานที่บ้านเลยนะครับ เวียนหัวช่วงนี้เครียดๆด้วยมั้ง โรคซับจางอ่ะใครเป็นก็ต้องเครียดเนาะมันเป็นเรื่องปกติ
ก็ดี ไม่แพงนะ200
3ตัวนะครับ ต้มกันไปเลยแบบจุกๆนะครับ
เหงื่อ มันอบกบไม่เปิดเครื่องดูดอากาศเนี่ย มันถึงไม่ระบาย
เสร็จแล้วนะครับเป็นเมนู สำหรับต้มยำปลาตะเพียนนะครับ เดี๋ยวรอมันเดือดก่อน มันต้องอร่อยเลิศมนมากๆแน่ๆเลยนะครับ
แล้วหนูก็ฉีดน้ำป่ะพี่น้อยเธอก็ยืนปาดอยู่เต็มหลังพี่น้อยเลยแฉะไปหมดเลย
ขยะอะไรก็ล้างเลยทำไมอ่ะกินหมูกระทะเอาสามารถเอา เตาไฟฟ้ามาปะ
เตาบ้านเรามีเตาใหญ่
ก็ต้องมากินอะไรก็เลอะอยู่ดี
ก็ไม่เป็นไรก็ล้างไงจะได้นั่งได้
เดี๋ยวเราจะมาตำส้มตำกันด้วยนะครับใครอยากทานส้มตำตามมาได้เลยนะครับสวัสดีคุณเอสุภกิจ วันนี้ทำอะไรขายครับวันนี้ไม่ได้ขายครับสวัสดีคุณวงศกรแพทย์เกาะนะครับสวัสดีพี่นุ้ยนะครับปานีทองคำสวัสดีคุณเอ็กซ์ซาลอนสวัสดีนะครับ คุณธีรพงษ์อ่อนฟุ้งหรือพี่ต้นหลังตู้เย็นควรห่าง กำแพง15 เซนไม่ห่างจ้ะ ไม่ห่าง
ใครบอกว่า
เอาแม่ม ป้าหนูแม่มตัวน้อย เขาจะเป็นคนที่แบบจุกจิกนิดนึงเลย เดี๋ยวเราจะตำส้มตำกันเลยนะครับ แล้วใส่ไข่ผสมด้วยนะครับนี่ หน้าตาไข่ ซื้อไข่ปลาอะไรนะเขาเรียกปลาอะไรนะ
ไปยี่โศก
ปลายี่สกมาใส่หน้าลอยหน้าด้วยนะครับ มันจะได้อัดแน่นแบบจุกๆไปเลยสวัสดีคุณพ่อกำพลธนูธรรมทัศน์นะครับสวัสดีทุกคนเลยพี่นุ้ยมากินด้วยกันสิ เดี๋ยวนี้เป็นเจ๊นุ้ยแล้วไม่ใช่หรออ๋อเป็นซอเป็นซอนุ้ยซอบ้านแบ้แล้วนะครับตอนนี้เขามีความสุขกายสบายใจมาก
ต่อบ้านแม่ กำลังจะเปิดธุรกิจขายของ ใช่รู้คนเดียวเหรอ
ก็นุ้ยของก้าวไง
อ๋อ
สวัสดีพี่เปิ้ลเสียงหวานนะครับ
ไม่ต้องกลัวตาย ไม่ต้องขอโทษ เคยฟังไหมคะ ไม่ต้องกลัวฉันจะโกหก
เขาเกลือล้างยัง
อะไรเหรอ
ล้างเกลือปลาหมึกยัง
ล้างแล้ว
ล้างแต่ไม่ใช่เกลือใช่ไหม
ใช้ใจล้าง
จะมีน้ำยามา
ไม่มีหรอกมันอยู่ตรงทะเล
ตัวดีเลย
เขาเพิ่งขึ้นจากเรือมา
มั่วแล้ว
มันสดนะกบมึงดูตัวดิสียังไม่นี่เลย
ฟอร์มาลีนล้วนๆวาย ฟอร์มาลีน เรียกตายผ่อนส่งนะจ๊ะ
ช่วยล้างเกลือใช่ไหม ล้างน้ำเปล่าไม่ล้างเกลือ
พี่อย่าเม้นในนี้ <coughs> เดี๋ยวนุ้ยโดนพระเอกเล่นงานอีกอ่ะนะ เป็นสมัยอะไร คอมเมนต์อะไรจำไม่ได้ไม่เห็นน่ะ <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ว้าว โอ้ my god เขี่ยมันจมน้ำมาเดี๋ยวมันไม่จม ว้าว โอ้ my god สวัสดีคุณวัฒนาทานอุดมนะครับ สวัสดีคุณรัญญพรนะครับวันนี้ทำเมนูนะครับต้มยำปลาตะเพียนนะครับแล้วก็ ปลาหมึกยัดไส้นะครับนึ่ง มี น้ำมันงาด้วยไหมเหรอ
ก็งามมีครั้งที่เราซื้อไว้อะ
มีดิหยอกไปสิ
ได้
สวัสดีคุณทิวามิวสิกนะครับ แล้วเราก็มีปลาร้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานเรียงให้สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนหลังจากที่เราปรุงไปบ้างแล้วเล็กน้อย สวัสดีคุณโบโบนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมา LIVE เป็นระยะระยะแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตใส่สูตรเด็ดเคล็ดลับในต้มปลาทูก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ